หลายคนขนานนามครับผมต้องขออนุญาตอาจจะเป็นคำที่ไม่เหมาะสมนักรัฐบาลอนุวินรัฐบาลเนทินหรือรัฐบาลหนูเนนั่นหมายความว่าความเป็นรัฐมนตรีความเป็นนายกรัฐมนตรีของท่านเองไม่ได้ใช้กลไกอำนาจบริหารที่แท้จริงยุทธศาสตร์การเมืองของท่านเนี่ยลึกล้ำสุดยอดจริงๆผมไม่รู้ว่าออกจากสมองใครนะครับแต่ต้องยกให้จริงๆฮะยกให้ครับผมยอมยอมเป็นลูกศิษย์ยอมกราบเลยนะครับถ้าจะเป็นผู้นำจิตวิญญาณที่อยู่ข้างหลังนะครับมีนักชีวิการเขาบอกเลยครับผู้นำจิตวิญญาณสีน้ำเงินผู้นำจิตวิญญาณสีแดงผู้นำจิตวิญญาณสีส้มหมายเลขหนึ่งอันดับหนึ่งฉลาดปราดเปรื่องหลักแหลมยุทธศาสตร์ล้ำลึกคือผู้นำสีน้ำเงินเนี่ยเขาพูดออกมาอย่างนี้เลยครับสื่อฐานะสี่เดือนมาเพื่อการเลือกตั้งให้ได้คะแนนสูงสุดหลายอย่างครับที่ท่านทำนโยบายเขาจะขยายให้เห็นทำไมต้องทำประชามติเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ กำปั้นทุบดินครับถ้าทำขนาดเลือกตั้งคะแนนท่านมาอย่างถล่มทลายฉลาดมากครับเยี่ยม สุดยอดแต่สี่เดือนที่ท่านทำเนี่ยครับท่านจะได้สี่ปีและบทสรุปของผมคือ ท่านจะกินรวบประเทศไทยฮะพวกเราจะยอมให้มีผู้มากินรวบประเทศไทยเหรอครับอำนาจสภาผู้แทนราษฎรเป็นของสีน้ำเงินอำนาจสภาวุฒิสภาเป็นสีน้ำเงินอำนาจองค์กรอิสระเป็นสีน้ำเงินอำนาจราชการสีน้ำเงินทั้งประเทศน้ำเงินทั้งหมดถ้าเราไม่ช่วยกันไม่ระมัดระวังการกินรวบประเทศมันจะเกิดขึ้นการลงทุนของพรรคประชาชนจะสูญเปล่า